กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ทางของทีมงานเฮาเนาะ นี่พา น้องๆเพิ่น
อ่าสาวเหมยก็สิได้
เลาะทุ่งพี่น้องเนาะ
นี่
เพราะว่าทางไปมันก็
เขาสิขี่รถไปก็แต่ว่าทางก็ลำบากก็เลยพากันย่างว่าซั่นนะ
ลำบากเนาะก็คือว่าเอารถไปบ่ได้เนาะเฮาก็เลยพากันย่าง ลัดทุ่งไปเพราะว่า
ย่างลัดทุ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องให้เบิ่ง
การไปนี่ก็ลำบากเนาะเพราะว่าฝนตก
อืม
ฝนตกเนาะ
สาวเหมยก็สิได้ไปก่อน
หน้าของ
ป้าถือว่า
ที่ว่าน้ำฝนตกลงวัดเลย
โคตรโคตรโคตรเลย
นี่ก็มีวี่แววว่าสิมาอีกแล้วพี่น้อง
ค่อยๆตกภาคนี่เดี๋ยวคือสิคือสิไปเลย
สองมือเพิ่นก็
บ่
คอยมา
ลุงใหญ่ลุงใหญ่ แล้วค่อยตกภาคพุ่นก็เอาค่อยเด้อเด้อ โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยยังคือเป็นตลกแท้นี่
มันก็เป็นคุมเด้อแล้วบัดอ่ะ
มันเป็นคุมบ่นี่นะโอ้ยเสียวแท้นี่ ฮู้
เป็นย่างไปพี่น้องก็ดี ลำบากเลย
เนาะ
เอารถไปบ่ได้มัน
โอ้คันเฮาขี่รถไปมันก็น้ำท่วมเนาะลุงใหญ่เนาะ
น้ำท่วมทางนี่
นี่พากับลุงใหญ่สบายดีลุงใหญ่
โดยโดยโดย โดยโดยสบายดีเฮาก็บ่ได้ไป
โดย
พาน้องๆเพิ่นไปมื้อนี้เนาะกับลุงจันทร์เพิ่นนี่เพราะว่าเอารถไปบ่ได้
แม่น แม่นผู้ รถก็เนาะบ่ ทางลายเลยอันนั้นก็เป็นเป็นน้ำสางเนาะ
แม่นแม่นน้ำตาลแต่ตั้งแต่นั้นเฮามาแต่
แม่นแม่นแม่น มื้อนี้ลุงใหญ่พาลุยเลยมื้อนี้นะ ป้า
ลุงใหญ่ก็สิพาลุยน้ำไปเลยพี่น้อง
เถอะ หายใจเกือบบ่ฮอดท้อง <laughs> ป้าเกือบมันตกเลยว่าตกกินนี่ค่ะ
ถ้าว่า
เมื่อเลยค่ะตกกินนี่ค่ะเมื่อเลย
ใครบ่เคยไปนี่ก็คือสิแบบมีบวกมีขุมเด้อเนาะเพราะว่าทางท่วมหมดแหละ
แม่นถ้าอ๋อนาลุงใหญ่บ่นี่นะ
แม่นแม่นน้ำลุงใหญ่ได้นี่
โอ้เขางามเนาะเขาหน้าเจ้า
เพราะว่า น้ำท่วมหมดแหละ
บ่นะเฮาเสียวทางหน้าพุ่นนะ อันนี้เฮาบ่ได้เสียวดอกเฮาสิเสียวทางหน้าพุ่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำ
โอ้ยย้านเด้
มีแต่ปูทั้งปลามันเนาะแต่ว่าได้กินดอกปลากัน
ไปเด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี สาวเหมยช่วยสาวเหมยย้านแฮงอะไรมื้อนี้แข่งชันบ่แล้วบ่เฮาสิไปได้บ่นี่
มาหมู่จุดสำคัญนะพี่น้องโอ้ยสามารถลำบากเลยนะเดี๋ยวเราสิข้ามไปนี่เลยเสมอเอ้ย
แม่นก็คือหวยเนาะอ๋อ ข้ามไปได้นี่บ่
ข้ามไปนี่เลย
เอ้า
ต้องวัดดวงกันเลยข้ามนี่
เนาะมาทางน้องก็
ครับ
ชูๆว้ายค่อยๆนะค่อยๆ
น้องเกิดมา
ถ้าพอแท้บ่เคยซ้ำแบบว่ามันย่างเป็นจังไดอันนี้นะ
มาดีขัวอยู่เด้
เอาคือ
มาแต่ทางไหนอันนี้นะ
มาแต่นะ
โอ้มามาแต่นา
อุ้ยเสียวเลยแข่งชันแท้นี่ โอ้
งุมหาได้งุมหาตีหัว
ย เนาะ
ปล่อยซ้ำ
บ่เฮาจะ อุ้ยพ่อแม่พี่น้องอ่ะ
นี่เนาะพี่น้องก็คือก็คือว่าอันทางอันเพิ่นมา
สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ซะเมยนี่ บ่เฮาบอกเลยเฮาสิไปต่อหรือพอส่ำนี้เฮาเดี๋ยวนี้นะ เอาย่านเนาะ
มาพี่น้องมาคอยลุ้นไปแล้วกันเนาะ
บ่แม่นเฮาย่านเลย
เอาสิข้ามไปเด้อเดี๋ยวว่าน้ำขึ้นนะครับบ่เห็นเลยอธิว่าครัวที่เฮาสิข้ามไปนะพี่น้องเนาะ
แม่นครัวไต้ก็บ่เห็นเลย
เฮาก็แบบมีแต่ว่าอันเดาๆไป
แม่นเพราะว่า
เนาะหาลุ้นไปแล้วกันพี่น้องเด้
มื้อวานนี่คือสิหลายกว่านี้แม่นบ่ลุงใหญ่
อ หลายกูดีคือว่าที่หลายกูดี
อือ
จับจับจับภาพไปนำเด้อเสมอเด้อ
จะ บ่บ่บ่แม่นย้านได้เดี๋ยวนี้นะ
เอาเบนอยู่ครับ
เออเลยสิไปต่อบ่นี่
ตัว ตัวตัวแบบญาติแล้วเฮาก็แบบว่าให้อันพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเฮาได้เบิ่งไปนำอะนะเพราะว่าการ
บ่นะหายันเหยียบ บ่ฮะ มันเฉียวแท้นี่
การไป
ลุงไง ลุงไง
นี่พี่น้องเฮาได้บ่นไปแบบนี้เลย
มันสิบ่ฮักบ่นี่
บ่
อย่าเว้านะ
บ่ยาว
อือ
ไปกันเด่นเลยพี่น้อง
อุ้ยบ่ไหวนะเฮาเออ ครับ
มามาแล้วนะ
โอ้ย
ดอกมันก็นี่
เออ
มันแน่นแหละมันแน่นแล้วเขาย่านนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงใหญ่ไปฮอดก่อน
เออ ถาก่อนถาก่อน ถาเอาก่อนเขาย่านมันมันใหญ่แต่ว่าขัวนี่นะ มันใหญ่อยู่บ่แหละขัวนี่นะ มัน โม
พี่น้องนี่
โม
ตะเบยมัน
โมย่านนี่นี่นี่นะ
โอ้ย ตะเบยทัดชีดา มาลุ้นกันเลยพี่น้อง
เออเขาจะไปต่อหรือจะพ่อจำนี้
ว่าสิไป สิไปรอดบ่
ว้า
เพราะว่าทางนี่ก็คือ
เมียงอันนี้ บ่บ่ตอนมาจิมานี่บ่นี่
มาทางเก่า
หมอย่านอะไรนั่นนี่
แต่ว่าทางนี้ก็
เออเอาคือเป็นคุมนี่
ลุงใหญ่
บ่บ่บ่แม่นอันอันกินนี่อันในไหหน้าเขาก็ยังย่านเป็นง่ายได้นี่นะ
ได้ ถนัดอยู่แล้วเนาะ นี่ก็คือการ
โอ้ย
เข้าอันนั้นน่ะ
บ่สิไปต่อหรือสิพ่อจำนี่อันนี้บ่ไหวเลยนี่
แม่นมามานํเลยย่างมาเลยเอาตีนเจ้าเออเออเออไป
โอ้ยลุง โอ้ยลุงจันเจ้าก็จะไปเหยียบมันลุได้นี่ย่านได้นี่ มันวิดแล้วบ่นี่
พี่ย่างมาเลยตามตามลุงใหญ่มา
เอาคือ
เออย่านเด้มันสิบ่ปีนบ่นี่
เนาะ
อืม
พากันถามไปจังซี่เลยพี่น้องเพราะว่า
บ่บ่ฮู้ว่าน้ำไหลขึ้นนะน้ำไหลบัดนี้บ่มาเลยบอกเลย
เพราะว่าฝนมัน ตกแฮงเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยไม่ ไม่ก็ ไม่ก็ฮักอันนี้
เอารถไปบ่ได้พี่น้องก็เลยพาน้องๆเพิ่นย่างย่างลัดเอาไปเนาะเพราะว่าเฮาสิไปทางบ้านอื่นนะเพราะว่ารถมันไปบ่ได้
โอ้ย บ่ เออ โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาบ่มาแบบนี้ไหวเลยนี่
ผ่านมาเรียบร้อย
เนาะ โอ้ยมีแฮงเฮ้ยเลิกไปยังอันนี้
คือบ่ไปข่มตัวนั้นบ่
ไหน
ลุงไง
ไม่ว่าผู้การน่ะ
เฮาบ่มีชงเลย
มันบ่ได้เลิกนั้นนี่นะ
บ่มีเลิกไอ้ไส
บ่บ่บ่ได้เลิก
เจ้าคนสูงเนาะ
บ่สูงสูงมันก็บ่ได้เลิกนั่นนี่นะ
โย
มาเลยมาเลยนี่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 เด้อ
โอเคเอาเอา
เดี๋ยวค่อยสิบอกมงไปเด้อน้ำนี่บ่ลงขุมน้ำนี่นะ
เอาคุมมันนี่
นี่ในคุ้มนี่นะ
นี่นะคุมเหยียบนี่โอเคเอาเอาโอเค
นี่นี่เจ้ามาทางนี้มาทาง อ่ามาทางนี้
โอเคเอาเอา
นะคอยย่างมา
โอเค
พี่น้องเนาะ
โอ้ยตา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 ย
ไปลำบาก
บอกขาคือชันแต่มื้อนี้นะ
โอ้เจ้ามาทำนี่ยังว่า
บ่ชันอะไรเด้นี่
นั่นอยู่ผจญภัยได้ดิดา
บ่มันบ่จมันบ่จนไผมันเป็นน้ำมันโหดโพด
นี่นี่มาทางน้ำได้นี่ โหดได้พี่น้องน้ำนะ
เฮ็ด
น้ำเลย งมงมไปเลยแบบว่ามันบ่เห็นทางเนาะ
อ๋องมงมเลยมัน มันคือไหลแท้นี่ โอ้ยลุงใหญ่บ่มาเด้อบัดนี้ ลาบเด้อบัดนี้ โอ้ยมีแฮง
ยอดพี่น้องมัน
สู่ชีวิตแห้งเลี้ยวนะ
ไปแบบนี้เลย
ยังมีอีกอยู่ด่านนี้อีก ขามานี่บอกเลยว่าลอยเลย
ป่าป่าโอ้ป่าคุณเอานะ
ปลา
ไม่ยังป่าน่ะ
ปลายัง
ไผ
พุ่นไปเลย
คุณเล่น
เอากำ
เล่นเลยเล่นเลยจะเล่นเอาเลย บ่ได้แล้วป่าเนาะ
มีป่าพี่น้องเอ้ย
เนาะป่าเนาะ
ประสาทได้ได้สามารถสิหายเลย
งานนี่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องนี่ สาวเหมยกวิทย์แหละบ่แม่นหยัง หายใจก็บ่ฮอดท้องบ่แม่นสาวเหมยบ่ได้บ่เคยมาแบบว่าทางนี้จักเทื่อเด้ก็บ่ฮู้ว่าน้ำสิหลายปานนี้หั้นนะคันฮู้ก็คือสิบ่ได้มา โอ้ <laughs> ลุงใหญ่บอกว่ามามามาสิพาย่างลัดว่าซั่น ความสิขี่รถก็คือแบบทางยากเนาะลุงใหญ่เนาะ
แม่นแม่น
แม่นทางยากเพิ่นก็เลยว่าอ้าว
ลำบากอยู่เนาะ
อันย่างลัดไปว่ะ
ขี่รถแฮ่งลำบากกว่านี้
แม่นแล้วก็เพิ่นก็เลยพาย่าง มาเถอะ
วันนี้ก็เฮาก็ได้เข้ามาใกล้สิเข้าหมู่บ้านนี่แล้วเนาะ
แข้งขาสั่นเลย แม่นนี่
แต่ว่าจากบ้านนี่เฮาก็
เฮาเฮามาหาบ้านนี่แหละเฮามาหาหมู่บ้านเฮาขวบผัก
เฮาเฮาข้ามมาแล้ว
น้ำป้าน้ำ
เพราะว่าอันนี้ก็จากบ้านเนี่ยเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะเพราะว่าเฮามาหางานเนาะ
แม่น แม่น
เฮาก็ข้ามมาตรงไหนมาหน้า ถ้าเฮาขี่รถไปแฮ่งลำบากกว่านี้เสมอ
ลำบากปะ
เพราะว่าน้ำแบบว่าน้ำมันท่วมเลยเฮาขี่รถไปเฮาก็เสี่ยงเนาะ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ได้ย่างเอานี่แบบว่ารับ ก็มาก็ลำบากอยู่แต่ว่า
ก็ใครเด้เนาะ
เออก็ใครแน่ว่า
บ่ก็บ่ใครนะคันตกหันก็บ่ใครเลยเห็นรีบๆๆเลย <laughs> คันตกนี่บอกเลยว่ารีบๆไปเลยบ่ได้ใครอันนี้ก็
พี่น้องเอ้ยงานก็แบบว่าเฮาก็ได้ รับภาพบรรยากาศทุ่งนาทุ่งนาไปนำเนาะเสมอเนาะ
แม่น
แต่ว่าโอ้ยโคกล้องเฮาก็มันก็ โอ้ยครึ่งกล้อง
อันลุงใหญ่เพิ่นเป็นเพิ่นเพิ่นแล้วสบายเพิ่นบอกว่าไปตกบ่เป็นหยังเพิ่นลอยได้เนาะอันซาเมยตกนี่ไปเลย <laughs> จักสิซ่อนอยู่ป่าเลยแหละ
มีคน
จันกับผู้เจ้าคนแบกอีสังเอื้อกระถึกอยู่ชงชัยพี่ตอดอัน อันนั้นเพิ่น โอ้ย บรรยากาศ
บรรยากาศก็คือพี่น้องนี่
ลมเย็นคัก แม่น
โอ้ยแต่สิทันนี่บ่ได้นี่ เนาะ
เนี่ยเขาเจ้าไปให้ไปนาเบิดเนาะ
เพิ่นทำบ่ทันนี่มัน
ว้าว
ถ้าว่าได้งานก็ได้กลับไว
ลุงจันเมื่อกี้นี่ฮะแล้วเสียว <laughs> เราจะบ่กล้าเราก็บ่กล้าถ่ายนะเราญาติทุสตักน้ำตกน้ำว่ากี้นี่เฮาก็เสียคือกันในกินเนี่ย ขาเมื่อนี่บ่บ่ฟันธงเลยขาเมื่อนี่ คันฝนตกอีกเดี๋ยวป้าบอกเลย จะเสร็จแล้วคันฝนตกแบบขาเมื่อนี่ ทางเฮาก็ได้มา ฮอดบ่อนที่ว่าชาวเมืองย่านเนาะแต่ว่าเฮาบ่ไปทางครัวตัวที่ว่าเฮามาค่ะแต่เฮาสิลองเบิ่งครัวใหม่ สาวเหมยเห็นคือว่าสูงกว่า สูงกว่าเก่า สูงกว่าครัวตัวที่ว่าอันเฮามามื้อเช้านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องคันว่ามันบ่สูงน่ะก็กลับคือเก่าเด้
ก็
กลับกลับไปบ่อนเก่าแล้วคันว่าบ่ได้ ฮะ
ไปเด้อมื้อนี้
คือหายใจบ่ฮอดท้องวะ <laughs> บ่แม่น มาเห็นน้ำคือหายใจบ่ฮอดท้องอะ
ออกแล้วทีนี้
ฮะ
สิถ่ายบ่นี่
ได้ละไปโลด เรียบร้อยแล้ว ลุง ลุงไงสิโดดลงบ่
เดี๋ยว
ชูงบ่เลย อ้ามคือสั่นแท้นะ
แต่สัญญาณว่าก็เป็นไงน่ะปลอดภัย
<laughs> บ่ คือสิเลิกแค่นี้ ไปดิ
โอ้ยา
ผ่านบ่นี่ ผ่านบ่
อ่ะครัวน่ะสูงอยู่แต่ทางไปนี่
ผ่านบ่ มันคือชันแท้นี่ <laughs> ไปบ่ไหวบ่ พ่อแม่พี่น้องมึงเนี่ย น้ำค่ะป้าดโธ่ อันเฮาสิมาเพื่อสิได้คลิปหนึ่งสองคลิปเนาะ ก็ฝาก เอฟ ซี สาวเมยก็ อัน <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้สาวเมยกดติดตามให้สาวเมยรับชมสาวเมยแหน่อีต้นสาวเมย มึงแหน่สาวเมยอุตส่าห์หาโอ้ยมาให้หน้าบ่นี่นะ
เออ
อุ้ยขลุดลงนี่ก็แล้วเนาะ
ไปเลย ข้างหน้าค่ะ
พระเจ้าซัก
อย่าเข้ามา
<laughs> เป็นอะไรเลยอ่ะเลิกบ่นะ
มา มาลงมา
เลิกเลิกแห้งบ่
บ่
แห้งบ่จักนะ เลิกบ่จัก คันเลิกก็บ่ไปเด้อเฮ้ย
โอ้โหบ่เลิกแล้ว
อุ้ยบ่เลิกได้เพียงขาจ้ะบุ <laughs> กลับคืนนะไปบนเก่านะ
ได้คือบ่เห็นเลย
บ่เป็นข้างหน้าเนาะ
เออมามามาเลย
อุ้ย
มาได้
มันบ่ถ่วมบ่นี่ <laughs>
มา
อุ้ย เขาก็เสียวโทรศัพท์เขาก็บ่
มาได้ไหม
มันบ่เป็นหยังบ่เลย โทรศัพท์สิบ่ตกน้ำบ่เลย
จับเลยจำมึงลุงใหญ่มากที่ดู
ฮะ อู้บ่จำได้พี่จำ
อันนี้มันขาดน้ำมันมีคันหน้าขาดหน่อยหนึ่งอันนี้นะ
ขนาดขาดบ่ คือศิลปุแท้นี่
มามึง
หุ้ยขาดอะไรนี่
เออขาดลง
ลงหรือบ่ลงขนาดขาดนี่
เออลง
มันสิบ่ไหลแห้งบ่ซะนี่
โอ้หน่อยหนึ่ง
โอ้ยหมด โอ้ย ว้า
อันนี้
โอ้ยลึกแค่นี้ อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนเอาหัวนี่ เอาหัวนี่เอาหัวนี่เอ้ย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  ไปไปไป
คิดเลยคิดเลย
ขอบใจขอบใจ โอ้ยสู่ชีวิตอะไรนี่
อย่าบ้าเลย
<laughs> เนาะ ญาตินะ ว่าวแท้เลยมื้อนี้ค่ะคือแบบเชียงแบบหนึ่งนะ <laughs> เสียวใช่ไหม
เออวิทย์แล้ววิทย์แล้ว
วิทย์เลยบ่นะเจ้าละวิทย์แล้วเขายังบ่วิทย์นี่
โอเค โอเคบ่เฮ้ยกะ
โอเคนี่เด้มันบ่ได้เป็นแต่โอเคนี่ โอเคนี่โอเคบ่เลย
เออ
ข้างหน้าก็ใหญ่อยู่บ่เนาะ
ผ่านผ่าน
บ่ว่าผ่านนะผู้ดึกๆๆๆๆอยู่พ่อพี่น้องอันนี้ค่ะเป็นครัวโต่งเขาเจ้าแม่นบ่
ตรงตรงป่า
<sighs> โต่งใช่ปะ
ตรงป่า
เขาคือเมื่อยตลอดว่า เขาก็
กินลาย
<laughs> บ่แม่น บ่แม่นว่ากินหลายฮอดฮอดแบบฮอดน้ำจังซี่แล้วมีแต่แบบว่าเมื่อยตลอดนี่ <laughs> อันนี้ก็เถียงเขาเจ้าเนาะ
ไอ้
นี่ถ่ายนี่หมื่นบ่ได้
บ่บ่
มันก็ชันน่ะมันก็ชันน่ะดึกๆๆๆอยู่
เบิ่งไง ตรงป่าเนาะ
ตรงป่าเพิ่น
ตรงป่าเพิ่น
ป้าพ่อแม่พี่น้อง ชันอยู่ นี่นะสาวเมย <laughs> เฮ้ยรู้ไง คันว่าหมื่นนั่นนี่ค่ะก็แม่นว่า ตกเลยนะคันว่าหมื่นนั่นนี่นะ อืมนี่เฮากระทึงหอดบนนี้แหละผมพี่น้อง
เนาะ มันขึ้นตรงตาพี่เนาะ
สั่นดึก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 อยู่ไม่กะก็สิย้านนะบ่แม่นอยู่ดอกจักไปข้างกระไตสั่นนำอีก เฮ้ยเมื่อยเด้โอ้ยย่านตลอดนี่เลิกแต่บ่นี่เนาะอยู่ตีนนี่เนาะอยู่บนนี้บนตีนเฮาเหยียบนี่
เด็กคนนั้น
เลิกบ่มีแฮงเด้โอ้ยฮอดแล้วโอ้ยขอพี่น้องนี่นะเสมยมาป้าดเปียกเปียกย่านนะเด็กกระเสียบเขาเจ้ากันยังสั่นเนาะโอ้เดี๋ยวเขาย่างมานะเฮาก็ได้ขวบมาเป็นอ่าเศรษฐีเรียบร้อยเนาะแต่ว่าสิถามว่าสาวเมยสิมาอีกบ่ครั้งที่สองครั้งที่สามบอกเลยว่า พันธงว่าบ่มา <laughs> เพราะว่าย่านที่สุดเลยเลยเพราะว่าอืมบ่เพราะว่าสาวเมยบ่ได้เคยมาแบบว่าอ่าแบบน้ำท่วมแบบนี้บ่เคยแบบว่าไต่มาแบบนี้จักเทื่อเด้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ว่ามาไต่แบบนี้
มากับลุงใหญ่ต้องมาแบบนี้นะ
ขาดน้ำขึ้นหน่อยหนึ่ง ก็ยังย้านแม่นง่ายแล้ว
มากับลุงใหญ่มาแบบนี้นะ
อืมก็คือมื้อเช้านี้เฮาก็บ่เห็นเนาะว่าอันก็บ่ฮู้นะว่าน้ำสิหลายปานนี้เพราะเมื่อวานนี้เฮามาเล่นน้ำแม่เฒ่าก็คือว่าบ่เห็นน้ำขึ้นหลายปานนี้หั้นนะโอ้จ้ะแล้วเพิ่นว่าเฮามาผัดน้ำหลายเนาะลุงใหญ่เพิ่นก็โป๊ดโธ่บ่ธรรมดาลุงจันทร์ก็จักเพิ่นไปไสเลยเพิ่นก็ปบนะลุงจันทร์แล้วว่าบ่มาทางเก่าแล้วว่าเราย้านเราก็เราคันตกนี่จักสิเป็นจั่งใดแล้ววะเฮาก็เพื่อสิได้คลิปหนึ่งสองคลิป <laughs> นี่เฮาก็ฮอดบ้านเฮาแล้วนี่ขึ้นมาก็เห็นวัดเลยเนาะไอ้เวทเนาะ
แม่น
นี่
แล้วฮอดแล้วบัด
ฮอดบ้านเฮาเลยมีแฮงแหน่โอ้ยมันใจฮอดท้องเลยบ่แม่นกินนี่ฮะแข้งขาก็สั่นไว้กินข้าวก็บ่อยากกินข้าวมันสั่นเบิด <laughs> นี่เอาวิวมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งข้าวก็งามข้าวก็งามหลายขนาดข้าวก็โอ้เขาเจ้าใส่ข้าวอีหยังนี่ฮะคือว่างามแท้นี่นะ
ห้องว่าเข้าพันสิบเอ็ด
ข้าวพันสิบเอ็ดบ่โอ้คันคือแบบหน้าเขาเจ้านี่บ่มีหนหญ้าเลยเนาะลุงใหญ่เนาะหน้าลุงใหญ่บ่นี่
นาลุงใหญ่
โอ้หน้าลุงใหญ่ก็งามสมควรอ้าว <laughs> คุมบ่คันมีคุมเฮาก็สิหลีกเว้นแหน่เนาะเฮาก็บ่ลงแหล้วบ่มีฮะป้าฮะ
มันก็ดูเจี๊ยบ
<laughs> จึงจึงได้ตรวจสอบได้ว่าทางมันมันแน่นอนบ่ ป๊าด ตอนไปคือบ่ได้เปียกกว่านี้เนาะ <laughs> มาว่ามาทางเก่ามันบ่เห็นครัว
โอ้ยมาทางเก่าพอดี
อันเฮามาทางเก่าน่ะครัวน่ะน้ำท่วม
ตอนไปอ่ะมาตอนไปลุงใหญ่บ่ได้เปียก
บัดเฮามา แม่น
ตอนมาลุงใหญ่เปียกอะ
<laughs> บ่แม่นบัดตอนเฮาไปนะมันบ่ได้อันนั้นเด้เฮาบ่ มาฮอดนี่นะพ่อแม่พี่น้อง สาวเหมยกะ บ่แม่นหยังเปิดสิได้คลิปหนึ่งสาวเหมยก็ อ้อ <laughs> ย้านโอ้ยบ่เคยแต่เกิดมานะบ่เคยอ่านที่ว่าเฮามาไต่ครัวและน้ำลายปานนี้หั้นนะปกติ โอ้คือว่าแหละเพราะว่าหน้าสาวเหมยก็บ่เคยเพราะว่าหน้าสาวเหมยให้อยู่แต่โคกแต่ป่าเด้ เพราะว่าหน้าไม่เฒ่าก็โดนๆได้มาหาเพิ่นเทื่อหนึ่ง คันได้มาก็โค้งปู้ก็ไกลพู้นแหละ แต่ว่าอันนี้เฮาผัด ถ้าว่าโค้งเฮาก็หนทางมันก็ยากหรือไงเนาะ
แม่น
ถ้าหนทางก็เปื้อนว่าซั่นซะ
ทางก็เปื้อน
แม่น
ทางรถ
ย่างคันเฮาย่างนี่เฮาก็บ่ได้เสียแบบค่าหมวกน้ำมันเฮาอีกเด้
เราบ่มีเด้
แม่นเฮาบ่มีเฮาก็ได้ย่างเอาแบบนี้เนาะ <laughs> มันก็ มันก็ประหยัดเนาะ
เออ
มันก็มันก็ใกล้นะคะเฮาย่างนี่ก็ประมาณ อ่าฮอดบ่สามหลัก ประมาณสามหลักบ่
ประมาณสามลัก
สามบ่
ประมาณสามลักเลย
สามเนาะประมาณสามหลักเนาะแม่น
เฮาก็บ่มีเงินเติมน้ำมันเฮาก็ย่างเอา
แม่น ประมาณสามหลักนี่แหละ เฮาก็เลย อันบ่ได้อะ บ่ได้ขี่รถ <laughs> ตัดสินใจย่างมาย่างก็คือเห็นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำก็ป้าสู่ชีวิตแฮงสมัยก็เห็นแบบหัวใจลบเนาะก็คือว่าถ้าบินเฮาสิไปนี่ก็คิดว่าสิมาคือว่าน้ำสิลงหั้นนะ บ่แม่นเลย มาก็น้ำยังหลายคือเก่า <laughs> คิดว่าสิลงผัดย้านตอนไปผัดน้ำพาไปไต่ครัวนะเพราะว่าบ่เห็นอันครัว ก็เลยมาตอนมาก็เลยเลือกว่าอ่ะมาเลือกอ่ะลงอยู่ครัวนี่บางเทื่อ แบบว่าคือว่าสิเห็นครัวสิย่างไต่สบายนะ บัดสิฮอดครัวบัดสิย่างเข้าไปหาครัวบัดน้ำเลิก <laughs> ป๊าดตกอีกถึกอยู่ <laughs> เขา งาม จังได๋ก็ได้เกี่ยวลุงใหญ่เนาะ
แม่น เดือนหน้า
เดือนหน้า ลุงใหญ่ว่าเดือนหน้า
น้ำมันออกไปเลย
ออกบ่ได้นะเขาก็พูงามอะไร คันหน้าสาวเหมยงามแบบนี้ก็โทษสิบให้ก็คือสิพอกินนะ เขาเขา
นี่ออกมาเลย
งามเนาะ
ออกมาเลย
นี่เขาเขาเจ้านะเพียงบ่าพี่ <laughs> งามอะไร นี่ มาฮอดนี้สาวเหมยก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงก่อนนะพ่อแม่พี่น้องฝากให้ อาร์ เอ พี ของสาวเหมยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับชมสาวเหมยทุกคลิปนะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของสาวเหมย มาฮอดนี้สาวเหมยก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อน สบายดี